อ้อยสดๆนี่ เพิ่งกลับมาจากตัดอ้อยนะครับ สดๆเลยจากสวนนะครับ มาส่งเมย์เข้านอน ส่งจอยด้วยนี่ จอยเอ้ยจอย จอยครับ จอยครับผม เดี๋ยวใจเย็น จอยครับผม ครับผมสวัสดีครับ ครับรอครับ เอาจอย เดี๋ยวจะขออนุญาต นะครับตั้งกล้องหน่อยครับ นี่จ๋าสวัสดีครับเมย์ นี่จ๋า เดี๋ยวจับผลไม้ให้หนูก่อนเมย์ ตอนนี้ก็ จัดให้กินชุดหนึ่งแล้วตอนกลางวันนะครับ มีผู้ใหญ่ใจดีครับเอา ผลไม้มาวางไว้ครับ ยังไม่รู้ว่าเป็นใครครับ มีแตงโมกับ ข้าวโพดนะครับ กินเสร็จได้เลย ตัดตรงนี้ดีกว่ามันชัดเจน ข้าวโพด กินเผือกไปด้วย เนี่ย แตงโม นี่จ๋า นี่จ้าสวัสดีทุกท่านนะครับ สวัสดีนะครับ อ่ะ ตอนกลางวันก็ให้เมย์กินชุดหนึ่งแล้ว ทีนี้พ่อก็แบ่งไว้กินตอนคืนด้วย สวัสดีทุกท่านนะครับสวัสดีทุกกำลังใจนะครับ ก็จะมีแตงโมกับ ข้าวโพดนะครับ แต่ก็ยังไม่รู้ว่า ผู้ใหญ่ใจดีจาก ใครนะครับหรือจากท่านไหนนะครับ ที่ เอามาไว้แล้วก็วางไว้ บนโต๊ะนะครับพันเขียวก็ ยังไม่รู้ยังไม่ทราบนะครับขอบคุณมากๆนะครับแต่ก็ ขอบคุณแล้วขอบคุณอีก ตอนช่วงที่ควานเขียวมาเห็นก็ ยังไม่รู้ยังไม่ทราบครับแต่ก็จัดให้โมเมกินชุดหนึ่งแล้ว อันนี้เป็นชุดสองแล้วครับ นี่ มีแตงโมมีกล้วย เอ้ยมีแตงโมมีข้าวโพดนะครับ กินให้อร่อยนะเมย์ อร่อยไหม เอ๊ะเห็นหนูกินอร่อยก็ดีใจด้วย กินให้ได้กินให้อิ่ม สวัสดีนะครับทุกท่าน วันเกี่ยวเพิ่งไปตัดอ้อยมาครับไปรับลูกๆมา ไปรับลูกๆมาครับไปรับเด็กๆมาก็ไปส่งเด็กๆที่บ้านพักแล้วนะครับให้อาบน้ำรอหลังจากนี้ควันเขียวก็จะเอาอ้อยลง แล้วก็ส่งพี่เมย์เข้านอน หลังจากนี้ควันเขียวก็จะไป อาบน้ำพักผ่อนนะครับแม่ๆสวัสดีแม่นิวนะครับกินให้หมดนะเมย์จ๋าถ้ากินหมดจะเอา มาเยอะๆแน่รู้แล้วว่าเป็นใครนะครับถ้าแบบนี้ นะครับ รู้แล้วทราบแล้วว่าเป็นใคร นะครับ <laughs> ขอบคุณนะครับ ขอบคุณแม่นิวนะครับ ขอบพระคุณนะครับแตงโมกับ ข้าวโพดนะครับ ขอบคุณนะครับขอบคุณแล้วขอบคุณอีก นี่จ๊ะ เป็นอาหารเสริมนะครับ มันคืออาหารเสริมนะครับ อร่อยไหม นี่จ๊ะ จ๋ายัง นี่เอ้ยขอบคุณยังครับ นี่ ตอนนี้จ๋าไม่ได้กำลังอร่อยครับ โอ้โห ยังหมด กินให้หมด ขอบคุณนะครับ สวัสดีแม่แดงครับจากชัยนาทนะครับ เมจ๋าหนาวไหมนะครับ สวัสดีนะครับแม่แดงจากชัยนาท เมมีอาหารหลายอย่างขอบคุณครับ สวัสดีนะครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ สวัสดีนะครับ สวัสดีนะครับ สวัสดีท่านผู้ชม10กว่าท่านนะ10ท่านนะครับ ขอบคุณนะครับที่เข้ามาเยอะๆไฟฉายจะตกนะครับขอบคุณนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ ขอบพระคุณนะครับ เขาเพิ่งตัดอ้อยมานะครับ อ้อยดูเต็มรถ ส่งเมย์เข้านอนกินแซ่บๆ หมดยัง ไหนไหน เดี๋ยวขออนุญาตเช็คดูหน่อย หมดยังครับแม่จ๋าขอบคุณยัง แม่จ๋า ขอบคุณยังครับ ครับผมเก่งมาก ไหนพ่อขอเช็คดูหน่อยหมดไหม เยี่ยมมากเลย แหมเก่งเหลือแค่ใบ ข้าวโพดนะครับ เปลือกข้าวโพดนะครับ ไม่เยอะนะครับก็ถือว่าผ่านสอบผ่าน ถือว่าผ่านกินหมดขนาดนี้เยี่ยมมาก แหม <laughs> เดี๋ยวนี้ เก่งมากครับ สวัสดีคุณแม่ยายใหม่นะครับ แม่จ๋า จ๋าแม่ยังจ๋าคุณแม่ยายใหม่ยัง แม่จ๋า แม่จ๋า เก่งหลาย เอา อ้อยสดๆเลยนี่ พ่อตัดอ้อยมา อ้อยส่วนนี้ ยังไม่หมดนะคุณแม่ยายใหม่ใกล้หมดแล้วแต่ก็ควานเขียวคำนวณไว้แล้ว <laughs> ก็ อย่างนานก็20อย่างเร็วก็15ครับก็คือหมายความว่า อย่างเร็วก็วันที่15นี้นะครับก็จะหมด แล้วก็จะเปิดสวนใหม่นะครับแต่อย่างนานก็วันที่20นะครับ อันนี้คือการ วิเคราะห์แล้วก็การคำนวณนะครับ อ้อยหวานๆแซ่บๆ ชื่นใจขอบคุณครับแม่นิวนะครับต้องเพิ่มจำนวน ครับผมขอบคุณนะครับ ขอบพระคุณครับต้องเพิ่มจำนวนให้ ก็เห็นเขากินได้ควานเขียวก็ดีใจนะครับคุณแม่ นะครับก็หลายๆท่านก็ <laughs> ทราบนะครับ บางวันก็ได้บางวันก็กินไม่หมดนะครับ แล้วแต่จำนวนกิน แต่ก่อนหน้านี้ควานเขียวก็ให้เขากินตอนช่วงตอนกลางวันครับควานเขียวเห็น มาวางไว้ก็ไม่รู้ของใครนะครับแต่ควานเขียวจัดให้กินแล้วครึ่งหนึ่งครับก็เหลือครึ่งหนึ่งนะครับ เลยไม่ได้ถ่ายคลิปนะครับก็เห็นว่า น่าจะให้โมเมแหละ เลยจัดให้เขากินนะครับ ทีนี้ก็เลยแบ่งครึ่งหนึ่งไว้ให้เขากินอีกนะครับก็ถือว่าผ่าน อร่อย ขอบคุณแม่นิวมากๆนะสำหรับอาหารของโมเมรักๆขอบคุณนะครับ ต้องสั่งสับปะรดเพิ่มโอนกัน ครับขอบคุณครับคุณแม่ยังไหมค่าสับปะรด นะครับก็ได้ครับคุณแม่แต่คันหนึ่งเท่าไหร่เนาะนะ2,000 2,800หรือ 3,000 นี่ไม่ใช่รถปิกอัพนะครับ ทีนี้โมเมก็จะกินให้หมดควานเขียวก็จะแบ่งให้กับญาติๆนะครับกับน้องจอยแม่สาวอะไรอย่างเงี้ยครับ นะโมเมก็จะกินไม่ทันนะครับ ก็ถ้าสั่งสับปะรดนะครับ1คันรถปิกอัพนะครับของชัยภูมิมันก็ราคาไม่สูงนะครับแต่ถ้าให้โมเมกินเชือกเดียวควานเขียวดูแล้วน่าจะ กินไม่ทัน เดี๋ยวควานเขียวก็จะเฉลี่ยบริหารแบ่งปันให้กับญาติๆพี่น้องของโมเมครับคุณแม่ นะครับได้ครับ ขอบคุณมากๆนะครับคุณแม่ยายไหม ได้ครับเดี๋ยวควานเขียวจะแบ่งปันให้กับ คณกรแม่บุญเหลือเอ้ยไม่ใช่น้องเอ้ยคณกร แม่วงเดือน แล้วก็ แม่สาว หรือน้องบุญรักษ์นะครับแล้วน้องจ่อยอยู่กับโมเมก็ได้กิน ถ้าให้โมเมกินเชือกเดียวน่าจะกินไม่ทัน กินไม่หมดนะครับ ถ้า 4-5 เชือกน่าจะ ไว้อยู่ปิกอัพหนึ่ง ประมาณอาทิตย์หนึ่งก็หมด นี่โดยเฉลี่ยนะครับ <laughs> โดยเฉลี่ยโดยวิเคราะห์นะครับ โดยคำนวณนะครับ ประมาณนี้ปิกอัพหนึ่ง เท่าไหร่เนาะที่ว่า ไม่ถึง 3,000 ครับ 2,800 หรืออะไรนี่แหละที่ว่าปิกอัพหนึ่ง นะครับ ขอบคุณนะครับว่าจะจัดชุดไอ ของ ชัยอะไรพัทยามันก็น่าจะคิวยาวนะครับของพัทยา กลัวคิวยาวนะครับที่ว่าตรงหนึ่งหรือข้างเพื่ออะไรนะ จัดมันจะมีชุดของเขามาครับ 3,500 หรือ 3,000 เนี่ยชุดหนึ่งหรือ พอคนมาแล้วเขาแบ่งขายนะครับ แต่เราต้องจองก่อนนะครับ แต่ของชัยภูมิก็จองเหมือนกันครับ จองเหมือนกันไม่รู้ว่าอันไหนจะได้เร็วกว่านะครับ ประมาณนี้ครับ ขอบคุณนะครับ สั่งยาให้แม่สาวแล้วกันน้องแป๋วส่งให้แล้วครับขอบคุณนะครับ ขอบคุณมากนะครับ เมจ๋าขอบคุณยัง เมจ๋า นี่ กินเลยครับ ไปไปแล้ว แซ่บ กินเยอะๆกินให้ได้กินให้อร่อย กินให้มาก นี่ยาก เอา นี่นะครับ นะครับ โอเคนะครับ ขอบคุณนะครับ โอเคครับ คุณแม่ยายไหมนะครับ ทราบนะครับ โอนให้ทั้งหมด 8,000 นะครับ ขอบพระคุณนะครับ เมจ๋าขอบคุณยังครับ เมจ๋า หนูก็จะมีอาหารหลักกินอีกนะครับ ก็คืออ้อย สับปะรด นะครับ เป็นอาหารหลักนะครับ คืออาหารหลัก นะครับ อย่างอ้อยนะตอนนี้ส่วนนี้ใกล้จะหมดก็คุณแม่ยายใหม่ครับ ก็ จัดไว้แล้วนะตอนนี้นะครับ ขอบพระคุณนะครับ ควานเขียวก็ไป นะครับ เอาทุนตัวเองไปมัดจำไว้เรียบร้อยแล้วคุณแม่เพื่อความสบายใจ นะครับ ก็ไปมัดจำเขาไว้1,100นะครับ เมื่อวันนี้ครับ กลัวพลาดนะครับ กลัวพลาด เลยมัดจำไว้ก่อนเพื่อความสบายใจ เราคุยไว้แต่เขาก็ โอเคครับ กับควานเขียวว่าไม่เป็นไร นะครับแต่ควานเขียวแบบไม่ดีกว่า กลัวคนอื่นไปให้ราคามากกว่านั้นนะครับ กลัวคนอื่นไปให้ราคามากกว่านั้น เราก็เลยควานเขียวเลยไม่มั่นใจ ก็เลย เดี๋ยวอันนั้นนี่เลยครับนี่ก็เลยมัดจำเขาไว้ก่อน เพื่อ ความสบายใจทั้งเจ้าของอ้อย นะครับ ก็ควานเขียวด้วยสบายใจ ก็ ที่สบายใจสุดนะครับ นี่ <laughs> นี่ขาดอะไรก็ขาดได้ครับคุณแม่นี่คือสบายใจสุดเมจ๋า พ่อวางแผนให้หนูเมเอ้ย วางแผนให้หนูแบบ ไม่ใช่วันต่อวันนะครับ ไม่ใช่วันต่อวันครับ มันเป็นอะไรที่แบบ วางแผนปีต่อปี เดือนต่อเดือนนะครับ อะไรประมาณนี้ครับ ไม่ใช่วันต่อวันนะครับควานเขียวจะวางแผนให้เขาแบบปีหนึ่ง แล้วก็เดือนภายในเดือน2 เดือนหรืออะไรประมาณนี้ครับ จะวางแผนให้เขา เพื่อให้เขาได้มี ของกินไม่ขาดแคลนนะครับ เป็นการวางแผนแบบ เรียกว่าอะไรครับ เป็นการวางแผนแบบ มันอาจจะแบบนาน มันอาจจะแบบ นานเกินนะครับ แต่มันก็มีความหมายมากนะครับ ไม่ใช่วันต่อวันนะครับในการวางแผนให้โมเมครับ บางครั้งข้ามปีก็มีครับ ข้ามปีก็มี เดือน2 3 4 เดือนที่ควานเขียววางแผนไว้ครับช็อตต่อช็อตไว้วางแผนให้เขา ก็คืออาหาร หลักก็คือหญ้านะครับ การปลูกหญ้าแล้วก็ที่ควานเขียว ขยันนะครับ สู้ขนขยะนะครับ ขนพวก เศษอาหารนะครับ ไปไว้ในสวนหญ้า ไปทิ้งไว้ในสวนหญ้า นี่เขาเรียกว่าวางแผนปีต่อปีนะครับ เพื่อให้เขา อันนี้วางแผน ต้องสู้ทำเพื่อ เราไม่ต้องลงทุนปลูกบ่อยนะครับ แล้วก็วางแผนนะตอนนี้ที่หญ้าอยู่บ้าน มันมีสวนหญ้าที่ติดน้ำมีน้ำที่ควานเขียวปลูกไว้ ตัดหมดแล้ว แต่ควานเขียววางแผนนะตอนนี้คือ เปิดน้ำทิ้งไว้นะครับ เปิดน้ำทิ้งไว้ ถึงแม้จะเสียค่าใช้จ่ายค่าน้ำแต่เราวางแผนให้เขา เดือนต่อเดือน นะครับ ถึงแม้จะเสียค่าใช้จ่ายเดือนละพัน หรืออย่างมาก1,100 1,200อย่างเงี้ยครับ ต่อเดือน ตอนนี้หมดไปแล้ว 1,500นะครับ2 เดือน เพราะว่าเดือนที่ผ่านมาไม่เปลืองเท่าไหร่มาเปลืองเดือนที่แล้ว นะครับ ก็หญ้ากำลังขึ้นประมาณ เข่าหนึ่งครับ เท่าหัวเข่าเนี่ยทีนี้ควานเขียววางแผนไว้ตัวนี้ส่วนนี้ มีนาเมษา ได้ตัด นะครับ นี่คือการวางแผนนะครับ นี่คือการวางแผน ถึงแม้เราจะเสียค่าน้ำแต่เรายังมีหญ้าให้เขากินคืออาหารหลัก นะครับ นี่คือการวางแผน นะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นขอบคุณ นะครับคุณแม่ใหญ่ใหม่มากๆครับขอบพระคุณนะครับ ที่มี อาหารหลักมาเพิ่มเติมก็คืออ้อยนี่แหละครับ นะครับ เป็นอาหารหลักนะครับ คืออาหารหลักนะครับ ครับโอ้ ฮะหมีนี่จ๋า นี่จ้า หนูแบบกินแบบสบาย นะครับ ไปเรื่อยๆขอให้หนูกินอิ่มมีเอ้ยขอให้หนูกินอร่อย สุขภาพพลามัยแข็งแรง นะครับ ก็ดีใจแล้วมีเอ้ย ขอบคุณนะครับ ชอบมากครับแม่ๆดู อ้อยนี่นะครับ อาหารหลัก กับหญ้าควานเขียวที่ขาดไม่ได้ครับ ก็คือหญ้ากับอ้อยครับ หญ้าควานเขียวต้องวางแผนให้เขา คืออาหารหลักนะครับ เขาก็จะประมาณนี้ครับ ในการ กินนะครับ เลือกกิน ดูตาเคลิ้มไปด้วยนะครับ <laughs> ตรงนี้ แต่อย่างวันนี้มีผลไม้เพิ่มเติมนะครับ เป็นอาหารเสริมขอบคุณแม่มิวนะครับแม่นิวนะครับ ขอบพระคุณนะครับ ขอบคุณมากๆนะครับแม่จ๋า จ๋ายัง จ๋าแล้วจ๋าอีกลูกนี่ เก่งมาก นี่คืออาหารหลักครับก็ อ้อยนะครับนี่ อร่อยกินแล้วก็เคลิ้มไปด้วยนะครับ อร่อยเธออร่อยครับเธอมีความสุขในการกิน <laughs> นะครับ เออ เมย์เมย์ <laughs> ขอให้หนูมีความสุขมากๆนะเด็กดีขอบคุณนะครับแม่นิวนะครับ เธอก็จะประมาณนี้ครับแม่นิว มันเป็นนิสัยของเธอนะครับ หลายๆเชือกมัน ไม่เหมือนเขานะครับหลายๆเชือกนะครับนิสัยนะครับในการกินในการอยู่ก็แล้วแตกต่างกันไปนะครับแตกต่างกันอยู่ การอยู่กินนะครับแตกต่างกันแต่โมเมเขาเป็นแบบนี้ครับสไตล์ของเขานะครับ นิสัยของเขานะครับ <laughs> มีตาเคลิ้มมากนะครับ อร่อยมากจนตาเคลิ้มใช่ครับคุณเมย์ใช่ไหม เออ เมย์ มีจ๋า เมย์ มีจ๋ายังขอบคุณยังสวยๆสิสวยๆให้ชื่นใจหน่อย ไหนสวยๆถอดใส่บัวสวยๆลูก จ๋าแล้วใจสวยๆดังๆครับ ยิ้มหวานด้วยยิ้มหวานก่อน เอายิ้มหวานสวยๆหน่อย เออ เก่งแท้ นี่ ฮะ เออกินให้หมดก่อน กินให้หมดก่อนนี้ยังเหลืออยู่ไม่ใช่ปัญหาหรอกเอามาให้หนูหมดนี่แหละ ว่าจะเก็บไว้ให้หนูกินพรุ่งนี้ตอนเช้าอีก นะครับเดี๋ยวก็ เอาให้หนูกิน คืนนี้ สักครึ่งหนึ่งอีก หญ้าพ่อก็นี่ นะครับ <laughs> กลัวจะไม่โยนให้อีกนะครับ กลัวจะไม่ได้ให้อีกนะครับ เขาอ่านใจออกนะครับว่าต้องการอีกนะครับ นี่ ทั้งที่ นะครับอันเก่านี้ยังไม่หมดนะครับยังเหลืออยู่มากนะครับ <laughs> ว่าเอาอีกเอาอีกเอาเพิ่มเติมอีกอะไรประมาณนี้ครับ ที่อาการเขาออกให้เห็นเมื่อกี้นะครับ <laughs> เอาไหม เออ ไม่ไม่ โอเคนะครับ เดี๋ยวจะได้เวลาพ่อไปอาบน้ำพักผ่อนแล้วไหม ได้เวลาแล้วพ่อจะเอาอ้อยลงไว้เก็บไว้ให้หนูกินพรุ่งนี้ ตอนเย็นพ่อจะไปตัดให้อีก โอเคไหมครับ ใช่ไหม นะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ตอนเย็นพ่อจะตัดให้อีก ตอนเช้าพ่อจะไปตัดหญ้า โอเคไหม <laughs> คนดูก็ดูไปยิ้มไป <laughs> ครับแม่นิวขอบคุณนะครับ โอ้ ขอบพระคุณนะครับ ขอบคุณทุกความสุขนะครับ ขอบคุณทุกความรักนะครับ ถือว่าอร่อย อึครับ ตอนนี้อึ หลังจากนี้ควาญเขียวก็จะเอาอ้อยลงนะครับแม่ๆ เอาอ้อยลงเก็บไว้ แล้วก็จะทำความสะอาด เก็บขยะอึเขาไว้นะครับ นะครับ ก็ควาญเขียวก็จะไปอาบน้ำพักผ่อนนะครับ อาบน้ำกินข้าวนะครับแม่ๆ นะครับ ก็จะประมาณนี้ครับ ขอบพระคุณนะครับ ใช่ครับ แม่ๆ ดูไปยิ้มไป รักๆ ค่ะ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณแม่แดงนะครับ นะครับ หลังจากนี้ควาญเขียวก็นะครับ จะไปอาบน้ำพักผ่อนแล้วครับแม่ๆ ขอบคุณมากๆ นะครับ ทุกๆ ท่านนะครับ ที่สละเวลาเข้ามาให้กำลังใจ เข้ามารับชม พูดคุยทักทายกันนะครับ ขอบคุณทุกๆ นะครับ กำลังใจนะครับ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณทุกความรัก ขอบคุณทุกความเมตตานะครับ แล้วก็ขอบคุณทุกความคิดถึงนะครับ นี่จ๊ะ นี่เอ้ย คุณ อร่อยแฮง อ้อยนี่ ขาดอะไรก็ขาดได้ครับ แต่อย่าขาดอ้อย เรียกว่า ตาเคลิ้มไปครับ <laughs> โอ้ย ไม่ ไม่ โอเคนะครับ บ๊ายบาย นอนหลับฝันดีครับแม่ๆ ฝันดีนะครับ ทุกๆ ท่านนะครับ บ๊ายบายนะครับ ขอบพระคุณนะครับ บ๊ายบายนะครับ นอนหลับฝันดีนะครับ สวัสดีครับ